เฮ้ย โอ้โห ลูเชียน top ว่ะ mark ไว้ก่อนเลย แคมป์ลูเชียนก่อนดีกว่าอู้ไฮนูนเอช เราก็มีธนูเหมือนกัน แต่รู้สึกว่า Kindred จะตัวใหญ่กว่านะทำไม Kindred ถึงตัวใหญ่กว่าเอสฮัลโหลเราจะรุดบอกฮ่อฮ่อค่าตัวใหญ่สุด <laughs> เฮ้ย ไอเวิร์นมัน invade blue ผมเอ้ย ได้ดิ ได้ดิ เปลี่ยนใจแล้ว let's go ใครสะใครสะใครสะ no fat เซน่าเซน่า เอ้ย โอ้โห แม่ง barrier เออสวย ยาโอโอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ยาโอแม่งแลกกันได้ไงวะเนี่ย ไอเวิร์นอยู่ไหนนะ
And if not?
เอา ตายนะไอเวิร์น เอ้ย โอ้โห บูตี แม่งเอ้ย เสียดายวะ เฮ้ย stack stack ต้องไปเอา stack ละ ยังไงฮาสกี้ กำลังมาช่วยมานี่ ฆ่ามันฆ่ามัน โอ้โห แฟดด้วย ตายปะเนี่ย ช่วยดันเฉยๆ เอ้ย โอ้โห วินวอลแม่งเอ้ย ตายปะวะ โอ้โห โล่อีก ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวรอแคมป์ลูเชียนต่อเดี๋ยว เอาเลยเหรอ แทงหน่อยแทงหน่อย ทีเดียว แฟดสวย โอเค พอละ ตัวมันแคมป์ง่ายดีว่ะลูเชียน มันจะไปเอา stack ผมวะ แม่งออก mobility วิ่งไม่ทัน เอาวะฮาซโย เออ มันต้องงี้ดิวะ มาเลเวล6ละ เฮ้ย เอาไอเวิร์นได้ปะ no fat ไม่ใช่เหรอเราอะฮะ เจอกัดไปดี เอาดิ เมียนตีเมียนตี เอาเดินเข้ามา เข้ามันแอด ทีเดียว สวย หมดนะเนี่ย หมดนะเนี่ย โอ้ย โอ้โห โดนรูท2เรามาข้างหลัง โอ้โห มันเข้มว่ะ มันเข้มว่ะ โอ้โห ตายละ อะไรวะเนี่ย ง่ายเกิน เลเวลก็บอกอยู่อะเลเวล7กับเลเวล4โอ้โห ไปบนดีกว่า รอแป๊บ ลูเชียนน่าจะ free kill แล้วแหละ ไม่มี mark ว่ะเสียดาย เอาดิ ลากอย นี่แน่ Rampage ลูเชียน03ละใครสา no flash เดี๋ยวไปเอาล่างเดี๋ยวาโอ้โห ใจเย็นนะ มันวอร์ดแบบนี้จะให้แก้ไงวะเนี่ยไอ้บนอยู่บนผมไปเอามังกรเดี๋ยวา ไม่ต้องมาก็ได้เอาป้อมไปเลย เย้ เอา stack แป๊บมันอยู่บน ออนมี teleport อยู่ โอ้โหมีวอร์ดวะอ้อมไปได้อยู่นะนะ มันน่าจะกลับบ้านป่าวะลูเชียนผมว่าต้องได้แล้ววะจังหวะนี้ ตายซะ กัดมัน เออ <laughs> unstoppable ดิ6 kill แล้วเว้ยลูเชียน05 Storm Razor Storm Razor เฮ้ยโอ้เรา CS โหดกว่าว่ะตอนนี้ late game เราน่าจะสู้ง่ายกว่าเรามีออนมันคอย buff item ให้เพื่อนมันน่าจะไปเอาเลสอะผมว่า ไม่ก็กลาง ขาป้อมปะละโอ เอาดิ เฮ้ยเฮ้ย ไอเวิร์นไอเวิร์นไอเวิร์นโอ้โหผมโคตรแรงเลยว่ะดูดิ เฮ้ยโหโทษ ulti ไม่ทัน โอเค <laughs> โทษว่ะเมื่อกี้ ulti ช่วยโอไม่ทัน แต่ก็ได้ double kill ไม่เป็นไรไอเวิร์นมันนิ่มมากอะบอกเลยมันเหมือน support jungle โอเค blue มันเกิดพอดีไอเวิร์นน่าจะมาแหละมาใครสาไว้ ดูดิโอ้โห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 อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บตายนะนั่นสมัยแดงโคตรแรงเลยวะ ได้ทั้ง kill ทั้ง blue buff 7 stack แล้ววะอยากได้ล่างจุงเบยเราจะรุดมี ulti ด้วยนะมามามา โอ้โหดูวอร์ดซะก่อนโคตรแน่น มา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 ได้ได้ ไม่ได้ละกลับก่อนกลับก่อนเฮ้ย เพื่อนเรามาเอามันกดยอม <laughs> อะไรเนี่ย GG
กูเพิ่งซื้อมาเนี่ย
ไปไปเวดีเวดี ตัวมันไม่ได้เล่นยากซะหน่อยเล่นง่ายจะตาย
อืม
แต่แม่งประเด็นคือเจอเวน top เนี่ยแหละแม่งโอ้ลืมไปอ้าวลืมออกของว่ะ200 IQ Play no ward no ward โอเคสวยเมื่อกี้เวนมัน
อ้าว
E fat เฉย <laughs> ฮัลโหลตัวมันก็แค่ E E E แล้วหาที่โลมาแบงค์เล่นโคตรง่ายเลย
กำลังไปนะ
มาเดมัน no fat อะ
เอ้ยเดี๋ยวเติมมานากันตรงนี้มีมานา โอเคพร้อมละ no fat ใช่ไหม
no fat no fat
3 วิถึงนะ โอเค
ตายแล้วมั้ง อ่ะไปไหนอ่ะ มีพุ่งอยู่ได้ละ สวย ลมสวยลมสวย ออก mobility มา roam ก็ได้นะ ถ้าจะ roam อ่ะ
อืม
โพโทเบลซอนย่า ล่างเราชนะเลนขาดเราเกมเนี้ย
เฮ้ยไปอยู่
เฮ้ย ตรงนี้กำลังบวกกัน มันมี ulti นะ ฆ่าได้ปะ สวย เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง
สตาร์เอาเราได้นะ
มีดึงมามีดึงมากี่วิ
5 วิ5 วิ2 1
ไม่ อุ้ย ถึง
แทงอยู่แทงอยู่
โอเค report เฮ้ย เอ้า ตายไหมเพื่อน
nice
อ้าว executed ได้อยู่นะ
โอ้ execute
execute อะ เอาเวนได้นะ เอาเวน เอาเวน เอาเว้ย Unstoppable ไปแด่ โอ้โห ไม่ลาทีมด้วย สุดยอด เอาดี ไม่ทันได้ condemn ก็แตกซะละ เวนแม่งสกอร์โคตร clean เลยไม่มี assist <laughs> 040 ทีมมัน score clean 3เลนเลย โอ้ย โอ้โห เจอ โอ้โห เคนมาอีก เจอท่ายาก เคนได้ไป1,000เลยฮัลโหล <laughs> ไม่ report แล้วรอบนี้ฮัลโหล
เอ้ยเวน
แม่งเอ้ยโดนป้อมยิง เอาแล้ว ดึงมาดิ อ๋อ report ช้าไปปะ สวย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย triple เฉย โอ้ สวยวะ <laughs> แล้วไม่มีใครตีมันด้วยนะ อ้าวยอมพอดีเลย GG วะ
เอาอย่างนี้ผมดันต่อ
เย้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 
เอ้า ไอ้สัตว์ กู save the world อ้า